สวัสดีครับนี่ครับวันนี้โคกใบใหญ่ครับขอบคุณแม่ชีนะครับวันนี้ใส่เป็นหมวกของทหารบกนะครับเอ่อยังก็
สวัสดีครับผม หมอของทหารเรือครับ
ใครสนใจครับครับผู้ใดสนใจหมวกสั่งได้ครับผม
อืม
อ้าววันนี้ สูบบักมี่
มีคนมีคนขอมาหลายเลยมั้ยนี่
มีคนขอมาสูบบักมี่มาสัน
อืม
โอ้ที่พ่อตั้งสมัยเมียเห็นให้กินหมดแล้วว่าสูบบักมี่เอานี่ครับผมตำเครื่องแล้ว
สมัยสมัยเป็นบาเวียงเหรอ
ตำอ่าผมจี ขัวเอาเนาะ หอมยังก็เจ้าผมกระเทียม
หัวปะ
พริกขัวเอาแล้วก็ต้มนี่ครับสิ่งสำคัญคือต้มต้มอันนี้ให้ได้ครับต้มขนุนนี่บักมี่นี่ ต้มบักมี่ให้ได้ยังก็
ไอ้เปื่อย
ให้เปื่อยสองชั่วโมงมั้งครับนี่
ต้ม ต้มใส่หยังแน่น่ะ
ต้มใส่น้ำปลาแดกครับ
สูตรบ่สูตรไข่ดีบ่
สูตรครับอีหลีอ่ะ
เดี๋ยวผมกะปอกไข่ไปน้ำนะครับมื้อนี้
บอกใครไปน้ำ
กำลังกำลังพลน้อยวันนี้ ช่วยเหลือกันไปก่อน
อันนี้ให้กินสองคนป่ะ
แขนแขนเลยล่ะมื้อนี้
แกนแกนป่ะ
เล็กหน่อยไปอยู่เล็กหน่อยไปเฮ็ดงาน
ที่ร้านที่เรียนไม่กินป่ะ
เล็กหน่อยไปเฮ็ดงานครับ
อ่านี่ครับตำแล้วครับอันนี้ นี่ โอ้มีหนามพร้อมครับ ขออนุญาตตำกันครับ โอ้ผมก็เทียเทียเรียกได้ครับนี่ยอมรับเลยเจ้าผมเคยเห็นป่ะนี่
บ่ซุปบะหมี่เคยได้กิน
เออสูบบักมี่ผู้ใดมาขอสูบบักมี่ผมอ่ะ ฮะ
ซุปบะหมี่ให้กินแหน่หายาก
สูบบักมี่กินแน่วันนั้นผมก็ได้บักมี่มาครับ
มื้อเช้าย่างไปพอ
แรกๆว่าจะไปซื้อบักเขือได้เมื่อเช้าเนี่ย เห็นป่ะ
บักเขือใส่หยังก่อ
สูบบักเขือใส่ดักแด้เอาเทียสูบบักเขือใส่ดักแด้
บักแดบ่มี
ดักแด้ว่ามีสูบบักมี่ครับ เอ้าน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าใส่นี่ผมต้มมาแล้วครับ น้ำต้มปึ๊บ อ่ะเห็ดบะหยาดอกเมนูนี่ อ่ะ อันนี้มะใส่น้ำปลาร้านี่ครับวันนี้ผมใช้น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์เหมือนเดิมครับของแซ่บของนัวคูครัวคนไทย เชฟ เดี๋ยวเรียก เอาผงชูรสมาเจ้าผม
อ้าวต้องปรุงบ่จักอย่างนี่ซั่น
โอ้ยบ่จักย่างแล้วกับ
บักนาวบ่น่าเกี่ยวนะ
บักน้ำแซ่บปะ
บ่ใส่
บ่ใส่นะ
อู้ดิ
อ่ะผงนัว
ก็ส่ำนี้แหละ
น้ำปลาน้ำปลา เฮ้ยมาแล้วลืมใส่หยังอัน เอา ใส่ที่หลังก็ได้ครับ นี่ผมมาแล้วลืมใส่หยัง
เริ่มตามมาทุกวันเหรอ
โอ้ยลืมแกะประตูใส่ภาษาไม่เตือนเลยโทษทีครับเอ้า
ลืมครับ
มันลืมอีหยังมันเป็นขาดอีหยังมานี่แกะประตูกันครับ ครับผมตำตำปลาทูใส่แล้วบางคนปกติมันตำปลาทูใส่ก่อนนี่เจ้าผม
ตำใส่พริกก่อนปลาทูให้มันแหลกๆ
โอ้บ่เป็นตะเพ็ดเดี๋ยวเอาตำไปทานนะตำไปทานนะ
อย่าว่าสิแบบพริกผงมาใส่
เออตำไปทานนะ
นะตำถาจังหน่อยครับ อืม
ฮะ บ่เป็นตะเพ็ดครับ ใส่ยังน้อยฮะ
บ่น้อยเลยนะ
หืม เอาซิมือกันนะ
มันบ่แดงบ่
ครับผมบ่แดง
อืมแล้วเอาสอนของแต่ว่าเจ้าผมปากกว้าง
เนียนบะเขือ ครับเทือแรกนะครับออกตัวก่อนผม ผมมีเทือแรกครับ ครับ มันใส่ยังบ่หลายแล้วครับก็ใส่ซ้ำนี่แหละครับเครื่องปรุง อ่ะ อ๋อชิมมือกันนะ เป็นยังไง ใจการเนี้ย
รายการแล้วบ่
แซ่บ ชิมมือนะ
หาสอนน้องเหมียวสิได้ซิมเต้าพี่คือกัน
ชิมมือชิมมือ
ให้เราจำ
อย่าว่าให้กันเด้ออย่าว่าให้กันเด้อ
อืม อืม
ให้เราจำเบ
อะไรนะ
เอาข้าวเหนียวจำเบ
ข้าวเหนียวจำเบะอืม
อืม
ข้าวเหนียวจำเด้อโอ้ยภาษาได้บอก เป็นยังไง
ก็แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บบ่เลยเดี๋ยวนี้นี่
แซ่บแล้วนี่เอ้า
ชิมก่อนเอามาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ นี่ครับออกตัวกันเด้อครับเทื่อแรกครับสูบกสูบกมี่บ่ สูบกเกลือพะนะ
ตรงนี้ตรงนี้
สูบมี่ เอาชิม
ชิมแล้วกินมัน
กินนะ เป็นยังไง ขาดยัง เผ็ดหวานจางเค็ม นี่
อ้า แซ่บครับ
เอานะเอาที่นะ
เอาที่ละ
อ๋อนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
อ่ามา
ซุปบักมี่ครับผม